ตกใจหมดนึกว่าผี เจ๊แล้วเหรอชอบชอบชอบ อีดอกทำไมยิงนะอีดอก
<laughs>
ได้เลย
กูหลบไปเต้นอยู่คนเดียวเฮียแม่ง ยังตามมาอยู่ ไม่สงสารกูเลย
เอ้ยมึงไม่ต้องให้ไอเนี่ยแล้วมึงเอาเอาบุหรี่สามสิบเดี๋ยว
เงียนจ้า <laughs> ถึงปะวะ เอ้ย ถึงเว้ย อู้อู้อู้หูย
กี่เหรอ นั่ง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 
เดี๋ยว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 ทำไมเป็นงั้นน่ะ <laughs>
นายนายนายติดคุณครูน่ะนั่งหน่อยดิ
เชียรอดเว้ย เฮ้ย โอ้โหลุย อะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ ชิบหายแล้วผมระเบิดหมดว่ะ
เอ้ย
โอเค
นีฮอนนีฮอน ไออินเอียนเล่าให้ฟัง
อ่า สวัสดีนะฮะ อ่า มาแล้ว มาแล้ว ไม่เนียน ไม่เนียน ไม่เนียนนะ ไม่เนียนนะ
เขามีแต่ผมว่าเอาแบบลูกกระบอกอะ
ไม่โดน อุ้ย ผีระเบิดมา อู้
เออ
อุ้ย
เอาดิ
อุ้ย ผีระเบิดมา อุ้ย ให้ช็อตไป เอ้ย รอด โอเค พวกกูตายแน่ๆเลย มีตัวเกาะแล้วด้วย โอ้ no no no
โอ้ยแย่แย่เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อู้ ชื่อไม่คุ้นเลยอ่ะสงสัยเซิร์ฟ เอฟ บี แน่นอนเลยห้องนี้ โอ้ยเมื่อกี้เกือบตาย อย่าอย่า <laughs> มีหัวเราะกันบ้างแหละ <laughs> รอดเฉย
ปวดเหี้ย
ว่าอะไรของมันวะ ร้อยแปดชาติคืออะไร <laughs> เออ ว่าไง
เป็นนะพวกมึงอะ
พูดกับเพื่อน อืม ไม่รู้
ให้เข้าไปบ้างวะ
โอ้ยโทษนะ เออหือ อันไหนอันน่ะ
ห้าบาท
อุ้ยเกือบปิวเนี่ย
มันที่เหลือมันไม่สมบูรณ์
น่าจะ เอฟ บี ทั้งหมดนะเนี่ย โอ้ชื่อไม่คุ้นเลยอ่ะสักคน ไม่คุ้นเลยอ่ะอืม มาละ
นักเรียน สวยที่หนึ่ง
กูจะตายไหมเนี่ย อันแน่
วันห้าบาท
เอามา มาเลย <laughs> แล้วก็ล่วงไป โอ้โหยยิงไอ้นั่นอยู่ มาอย่างไว เอ้ย ลืมซื้อเกาะ ชิบหายแล้ว บอมม่วง อือหือ ไม่กล้าเสี่ยง บอมม่วงสงสัยไม่คลิกขวาแน่ๆเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เออ จบ
อะไร มาดีอ่ะมึงอ่ะ
อ้าว อะไร อะไรปากดีวะ ถ้าจะจะไปสน
พูด
จะจะวิ่งช้าแต่ก็ถึง <laughs> เดี๋ยวจะเผื่อเป็นเผื่อเป็น เผื่อเป็น แย่กูเป็น เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย กูไม่ทำอะไร เออ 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 เอาเข้าไป เออ กูเดินไม่ได้จ้ะ เรียบร้อยหนึ่ง เดี๋ยวนะ โอ้ย มันยิงทีเลือดเหลือน้อยมาก ลืมซื้อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนจะเปลี่ยนปืน เอาอีกแล้วกัน เลือดไม่เท่าไหร่ กลับมาไว้หน่อย มีปะวะ มีเว้ย มีหนึ่งตัว สองตัว ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ต้องรอคนเยอะๆ โอ้แต่ห่อเนี่ย อื้อหือ ได้ไหม ได้ไหม อู้ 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 หมดรู้แล้ว ไหนว่าจะลงไป เสร็จมันสิครับ เอา เอา ไม่ไหววะ ลืมซื้อเกาะอ่ะ ชิบหายแล้ว มันได้ยินเสียงอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เอาไงดีวะ ต้องรอบอมม่วง รอบอมม่วงก่อน ว่ามันยังไง ยังไงดีวะ โอ้โหเกือบลงแล้วเมื่อกี้ว่าจะลง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ว่าไงโมโม่ว่าไง นี่ตรงไหนวะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหืออือหือเผยเผยไม่ได้ ยิบหาย ไม่ทันเว้ย ไม่มีเกาะด้วยเรื่องของเรื่อง โอ้โห เอามีไฟยังตายอ่ะ <laughs> ไม่ทัน มีมะม่วงมัน มันไม่ทันหรอก มา เอ็กใส่กันโซอ๋อ ผมเอาถอดกันโซนี่ว่ะเออฮะ อะไรทำไม ทำไม อ๋อ ผมใส่กันโซ อี เอ็กซ์ นี่เองลืมไปเลย แรกพอดีมีอยู่ซองหนึ่งมันกระสุนไม่เท่ากันนะฮะ เอ่อถ้ากวนส้นตีนระวังรอบหน้าจะโดนนะครับ อืมวาย <laughs> วายไปเลยนะฮะ บังกูไม่ขึ้นโดยตัวเองโดนตบนะฮะ
เสี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ควาย
อ้าวเออดี นี่แหละ
อยากเล่นก็เติมดิโง่อีเหี้ย
บ่นแควไอ้สัส
อ้าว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 
บ่นจังนี่
ขออยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย หนวกหูไม่ใช่
นะบ่นจังเลยสัสพ่อตายอ่ะ
อืม
บ่นจังเลย
ไอ ระดับที่อะไรวะหนึ่งสองสามสี่ เออไอที่หกอ่ะ ไอคนที่อยู่ที่หกอ่ะเออถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ ถ้าคุณคิดว่าจะเกรียนได้ก็เกรียนนะครับ เนี่ยไอคนที่โดนยิงตายเนี่ยเนี่ยไอคนที่โดนมอโมยิงตายเนี่ย ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ถ้าถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับ เอ่อให้ให้จำคำพูดผมไว้นะ คุณอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งแบบนั้นนะ คุณหาเรื่องใส่ตัวนะครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยบอหมูสองลูกหายเลย
คุณหาเรื่องใส่ตัวนะเห็นไหม บางไม่ขึ้นก็โดนตบไป เยี่ยม มันรู้แล้วไอตัวใหญ่รู้แล้ว โคกปลาแม่งเฮ้ยไม่ต้อง อือหือมันจะเก็บไว้สำรอง นั่นรีบปลาเลย มาแล้ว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 
โอ้ยเหี้ย
เย่เย่เย่โอปะอุจ้ะอืมอืม รู้นา รู้นารู้นา รู้นา
เออลูกเหี้ยโง่
รู้นา
จะหาพ่อมึง
ยิงจนจุกหมอย <laughs> เนี่ยรู้นารู้นาเห็นเห็น
สอนเด่น
<laughs>
โอ้
ยิงจนจุกหมอย
ลงมาลงมา
โอเค
ไอหัวกล้วยตัด
อืม
ไอหัวกระโปง
เอา
หัวอะไรไอ้ ไอ้หัวปี
อืม ไม่มีคำด่าก็ด่าอย่างอื่น <laughs> ปึ๊บถึงโอเค ขอไปหน่อย ขอไปหน่อยขอไปหน่อย ขอไปหน่อย ขอไปหน่อยขอไปหน่อย ยูยู ยูขอไปหน่อยยู
กูอย่างมึง
ขอไปหน่อยขอไปหน่อยโอเค เอาละไอ้ยี่สองทีเทสเริ่มเริ่มจะหาเรื่อง หาเรื่องไปทั่ว สกิลไม้นะฮะทำใจ แมรี่เจนไหนคนไหนวะ แมรี่เจนที่จำได้นะหยุดด้วยได้ข่าวว่าอยู่เซิร์ฟดีเคนี่แหละ แต่ชื่อแมรี่เจนเลย คนไหนอะ มันกระเด็นเกือบตก ไหนวะ หรือว่าเปลี่ยนชื่อ ช่างเถอะ อืม มีแขนยิ่งใหญ่ <laughs> อ่าหวัดดีหวัดดี อืม หวัดดีได้ข่าวว่าเกียนกูนี่ <laughs> ยิงแม่งเลย อุ๊ยอื้อหือนึกว่าแฟด อ๋อโอ้โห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 รู้ไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย มอมม่วงมอมม่วงนายนายคนนั้นน่ะเล็งตรงนี้เล็งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงซอกอ่ะเห็นตรงซอกไม้เห็นป่ะเล็งตรงนั้นน่ะอยู่ชั้นล่างอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้น เนี่ยตรงซอกไม้นั่นน่ะเห็นป่ะ ซอกไม้ตรงเอ่อที่จะขึ้นที่จะขึ้นชั้นสองอ่ะ อ้าวไปแล้วมันไปแล้ว นี่ไงนี่ไงไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อช่วยช่วย นี่ไงเนี่ย เนี่ยวิธีการหล่อยมัมมี่นะถ้ามันยืนตรงนู้นน่ะเห็นไหมมันยืนตรงนู้นน่ะ ถ้ามันยืนนิ่งๆเนี่ยเรายิงได้นะครับเอาบอมยิงเอา โอเคไป ฮึบโอเค ฮึบอ่า จะถึงไหมเนี่ยโอเคให้เขาขึ้นก่อนฮึบเอาไหมอือหือ spacebar ไม่ทัน spacebar เออ โดนหลอยไหมไม่โดนไม่โดน เจ้าเอ๋ขอเออขอบคุณครับ thank you โอ้โห เร็วไปมั้ง <laughs> อืมแค่นี้ก็รอดแล้วมั้งเนี่ย อันนั้นปืนอะไรไม่รู้น่าจะบอมรัวนะบอมม่วงบอมม่วงสามคนบอมหมูหนึ่งคน อี เอ็กซ์ หนึ่ง <laughs> แรงสัตว์ เอาเป็นว่าพี่บักนี่ตกไม่ได้เลยอะ ถ้ามีคึกขนองนะ บอมหมูไปเก็บกระสุนนำไม่ทันละ
อะไร
ออร่
บ่นที่อะไร
เองพ่อไอ้เหี้ยกูผู้ชายไอ้สัส
ว่าอะไร
อ่าอ่าอ่า skill มาอีกแล้ว
ไอ้ โง่ บ่นที่อะไรบ่นที่อะไร กลัวอะไร
อ่ะฮะ
เป็นนักเลงไหมก่อน คนคุยเติมละห้าวะ เจอสายฟรีอย่างกูเปล่า
กูไม่ได้เติมเว้ยเฮียยัง
ใครคุยกับมึง ใครคุยกับมึง
สัตว์เป็นผู้ชายเฮียตัวเองนั่นแหละ อย่างเมียเขาล่ะคันสุดเลยดิ
ได้เสียงมัมมี่ร้องแถวนี้
โง่
ไอ้เฮียเมียไม่อยู่ไงสัตว์
ไอ้เด็กร้านเกม
ไอ้เฮียเมียไปต่างจังหวัดไอ้เฮีย
เอา คุยด้วย
เฮ้ย เบื่อ
ว่าเดิม
ผมไม่ได้เบื่อเพราะเล่นด่านนี้นะ เบื่อ skill ใหม่
แม่เด็กร้านเกม
นะนะ
กูอยู่บ้านไอ้เฮีย
อืม
ขโมยตังค์แม่มาเล่นมาไหนไอ้เหี้ย
มึงอะขโมยตังค์แม่มาเติมมันเนี่ยไอ้ควายโง่
อืม อืม อืม
เอ้ยสัตว์อยู่ร้านเกมก็บอกไอ้เหี้ยไม่ต้องมาอายสัตว์
อืม อืม skill นะ
อะไรนะ
หาเรื่องไปวัน
ควายขี้โม้จังเลยไอ้เหี้ย
หารเกม มึงบ้าเปล่า
ๆ นี่แหละ เก่งกับเก่งกับปาก <laughs> เก่งกับปาก
ควายลูกเหี้ยโง่
อืม เจอจริงๆอะ เจอจริงๆอะร้อง
ร้านเกมไอ้สัตว์
อืม อืม ปล่อยเขาไป เก่งนะ เก่ง เก่ง ต้องปล่อยเขาไป
คุยอะไรไอ้เหี้ยโง่
เด็กร้านเกม กูว่ามึงน่าจะเด็กร้านเกมนะ เพราะดูเสียงคำพูดแล้วมึงน่าจะใช่ <laughs>
เขาไม่อยากคุยกับไอ้ควาย
เออ มึงก็อย่าไปเสือกกับเขาดิ
แล้วใครคุยกับมึง
ไอ้เหี้ย
ใครคุยกับมึง
มึงอย่าไปเสือกกับเขาดิ เออ เบื่อคนเสือก
ควาย
อืม มึงด่าไปอยู่คำเดียว <laughs> คลิปนี้ให้เครดิตเขาเลยนะฮะ รีบออกเลยเห็นไหม อะโธ่ พวกเก่งกับปาก นะฮะ เด็กร้านเกมตัวจริง <laughs> โอเค ก็ ลงมัมมี่เล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะฮะ ว่างๆ ตัวก็กากลง <laughs> โอเค อะไรอะ อ๋อ สองสามเก้ากาจะยากศูนย์สี่ อือหือ <laughs> กาจะยากศูนย์สี่ไม่ไหว <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน ดูคลิปนี้ให้สนุกนะครับผมนะฮะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย